วัสดีนะคะ สวัสดีทุกท่านเด้อนะคะ คุณพทูสวัสดีนะคะ คุณบุญคำสวัสดีค่ะนะคะ ถ้าเป็นผมสิฟ้อนออกจากบ้านอย่างอารมณ์ดีเลย <laughs> ฟ้อนไปเลยบอก <laughs> คุณสมัย จะคือเว่าคักแท้ <laughs> นะคะมาบาดนี้เรื่องหยัง เรื่องบัก ผมดกปกไหลบาดนี้โอ้ยจ้า เอิ้นเอาหมู่คักขนาดนะจ๊ะตอนนี้นะคะ นะ เรียกเอาพวกค่ะนะ เรียกอะไรล่ะ เรียกสามชั้นไปเป็นพวกจ้านะ เมื่อมาสิไปสันติ แม่นบ่ล่ะ นะ เชื่อพี่น้อง เชื่อพี่ เมื่อก่อนนะ เมื่อก่อนก็เห็น เมื่อก่อนก็โทรมาหาพี่อยู่ไม่ใช่เหรอ เพิ่นว่าได้ จะเปิดร้านกาแฟใหม่เหรอ แม่นหยังวะ มี อ้อ เหรอคะ แม่นบ่ สิเซาเป็นละบ่ สิไปขายกาแฟบ่บาดนี่ โอ้ กำลังสิระดมทุนเฮ็ดร้านกาแฟเหรอคะ หรือจังได๋ ตัดน้ำยังไงไม่ให้ขาด ตัดสวาทจะขาดอย่างไร ชิมิ จะเทคโอเวอร์หรือ <laughs> ใช่ไหม พี่อลงกรณ์ พี่อลงกรณ์ รายงานน้องมาเดี๋ยวนี้ คุณหยกหยกสวัสดีค่ะ อ๋อ ได้ข่าวว่าสิขายกาแฟเหรอ เป็นกาแฟอะไร กาแฟโบราณเหรอ หรือยังไง เว้ามา ผู้ใดไปฮู้ข่าวมา ขายกาแฟอะไร <laughs> สิเปิดร้านกาแฟเหรอจ๊ะ อ๋อ นะ นาที ขึ้นไลฟ์ชนจะขายกาแฟ สิเลิกแล้วเด้อแม่นบ่ โอ้ สิเลิกเป็นทนาย มันพอเลิกแต่โดนแล้ว นะ จักทนายใดเด้อล่ะ นะ ทนายแก๊ป จักสิเซาเป็นทนายแล้วสันติ <laughs> พอเซาแต่โดนแล้วล่ะ ผลงานบ่มี นะ ผลงานไม่มีเลย นะ มันน่าอาย น่าจะเลิกได้ตั้งนานแล้วจ้า <laughs> ก็งงอยู่นะ จะใส่หัวโขนตัวนี้เป็นนานสักเท่าไหร่เนี่ย นะ ค่ะ ค่ะ คุณกอบแก้วนะคะ อ๋อ ค่ะ ถ้าขายกาแฟ ถ้าขายกาแฟไฟคืออยู่นะ <laughs> พี่สายทอง <laughs> ขายกาแฟไฟคืออีหยังวะ 40 น่ะบ่ <laughs> มีแต่แพ้เซาโลด เออ ว่าสิเซาก็เซาโลดจ้า อ๋อ เหตุผลคือไม่มีใครจ้างเหรอ หนูได้ยินอยู่นะว่า งานเยอะ เออ งานเยอะนะ ว่าความเนี่ย โอ้โห ทุกวันจ้า เออ นะ เขาจะเลิกเป็นทนายแล้วเหรอ ไม่ได้เอ่ยชื่อถึงทนายท่านไหนนะคะ เออ พูดรวมๆ ว่าเขาจะเลิกทำอาชีพทนายเหรอ แล้วเขาจะไปทำอะไร ไปขายกาแฟเหรอทีเนี้ย ใช่ไหม ไปขายกาแฟบ่ เพิ่นสิไปขายกาแฟซั่นบ่ กาแฟหยัง กาแฟโบราณ เออ บ่ อ้อ ไปขายยาดอง ไปขายยาดองหรือไม่งั้นก็น้ำท่อมจะรุ่งนะ ว่าซั่น พี่สายทองว่า อ๋อ ให้ไปขายน้ำท่อม <laughs> ไปขายยาดอง เออ ค่ะ ไปแนะนำเนี่ยมันมักสันติ <laughs> ถ้าไปแนะนำ เออ ค่ะ คุณสมเพชรนะคะ ไม่ได้ไปนะคะ ไม่ได้ไปเที่ยวไหนเลยนะคะ ทำงาน อู้ หน้าดำหมดเลย เห็นบ่ ค่ะ ค่ะ คุณมณีพรนะคะ <coughs> สิไปขาย เออ อ๋อ จะขายกาแฟ หรือยาดองคืออยู่ เออ ขายเอง เมาเอง นักเลงพอ ขายบ่ได้ก็กินเองเลย <laughs> ย้านของเสีย <laughs> ย้านของบ่หมด <laughs> ข้อยว่ามันไปขายอีหยัง คือสิเจ๊งหมดแหละ นั่นละ เออ หาเว้าใส่แต่ผู้นั้นผู้นี้ อย่าขายอย่างนั่นอย่างนี้ เขาก็ดูถูกดูแคลนไปจังซั่นเลยแม่นบ่ พี่แอนเนาะ อ๋อ ค่ะ ขายกาแฟสด <laughs> มีเงินซื้อเครื่องเฮ็ดอยู่บ่ <laughs> มีเงินซื้อเครื่องไหม หลักแสนนะจ๊ะ เออ เออ สูตรเพี้ยนแน่นอน <laughs> เออ นะ เฉพาะเครื่องเฮ็ดน่ะนะ เป็นหลักแสนนะจ๊ะ คือสิว่าแม่นบ่ แค่เงินเติมน้ำมันมึงก็บ่มีแล้ว เออ มึงคือหัวสูงแท้ สิมาเปิดร้านกาแฟสด <laughs> มันเป็นไปได้เหรอ เออ แม่นของจังมึงต้องเป็นกาแฟโบราณ เออ มีหม้อแล้วก็สองปองอันนั้นน่ะ เออ นะ เออ <laughs> เปิดสองหม้อ <laughs> อ๋อ มีคนส่งคลิป รีบขึ้นไลฟ์เลย พี่คิมมี่สวัสดีค่ะ อุ้ย ขอสติกเกอร์หน่อยกว่าพี่คิมมี่เอ้ย <laughs> มีแฮงแน่ เออ นะคะ ท่านทนายแก๊ปเขาจะขายยาดองเหรอคะ ดิฉันจะอุดหนุน สองแบรนด์นะคะ เออ กับแกล้มเป็นมะยมนะคะ เออ มะขาม อ๋อ มะขามคงขอบายจ้ะ <laughs> ยาดอง <laughs> เออ ค่ะ เดี๋ยวอ่านคอมเมนต์ไม่ทันนะคะ <coughs> ว่ามันบ้าง มันว่าเรามามากแล้ว <laughs> เออ มันต้อง เขาเรียกอะไรนะ เขาเรียกอะไรวะ พี่แอนก็เขาต้องว่ามันบ้างอะเนาะ โอ้ ขอบพระคุณค่ะ ขอได้อีหลี <laughs> 10 เหรียญ 10 เหรียญนะคะ ขอบพระคุณพี่คิมมี่นะคะ มีแฮงได้บาดนี้ เอาเว้ามาบาดนี้ <laughs> ขอบพระคุณสำหรับสติกเกอร์ค่ะ ขายยาดองกลัวเมาเอง เมาอยู่แล้ว ขายบ่ได้ กินเองเลย ย่านของบ่หมด <laughs> เว้าอีหยัง ขนาดมันบ่ได้ขาย ขนาดมันไม่ได้ขายเอง แล้วมันไปตั้งอันสำนักงานอยู่ข้างๆ ร้านก๋วยเตี๋ยว ร้านก๋วยเตี๋ยวยังขายไม่ได้ ขนาดเป็นร้านที่อร่อยที่สุดนะพี่น้อง เออ นะ อันนี้ได้ยินจากลูกค้าเลยนะ เพราะอะไร เขาเกลียดขี้หน้า เขาเกลียดขี้หน้า เซินว่ามันขายเอง เขาเซินว่าขายเอง อันนี้ ขนาดไม่ได้ขายเอง แต่ไปตั้งสำนักงานข้างๆ เออ ใกล้ๆ กันน่ะ เขายังไม่ไปกินค่ะ <laughs> เขากลัวเจอหน้า เออ เออ น้ำยอกต้องเอาน้ำบง <laughs> โอ้ยเนาะ นะ พอ เออ ตัวซวยของแท้ เออ นะ เพราะอะไรอ่ะ เพราะว่าเขาเกลียดขี้หน้า ขนาดร้านก๋วยเตี๋ยวนั้นอร่อยมากๆ เลยนะ อร่อยที่สุดในนั้นอ่ะ ในชุมชนนั้นอ่ะ เขาบอกอยากกิน อยากกิน แต่ว่าบ่อยากเห็นหนังหน้านะแม่ เออ ค่ะ แล้วคิดดูถ้าเปิดร้านเอง <laughs> อยากจะปัดแมงวันอยู่ <laughs> อยู่จังสี่ อยู่จังสี่บ่เนาะ คือจังไดจังอยากค้าขาย กูถามมึงเนี่ย เออ นะ เออ มึงใส่หัวโขนอยู่อย่างเงี้ย มึงไม่ได้มีรายได้ใช่ไหม มึงถึงอยากจะค้าขายเหรอ หรือยังไง มันไปไม่รอด มันไปไม่รุ่ง เพราะไม่มีผลงานใช่ไหม เอ ไป เออ ค่ะ ลุงป้าเปิดไปกินเด้อ จะเลี้ยงจ้านะคะ เออ เดี๋ยวข่อยเคลียร์ปัญหาอันมันของข่อยก่อน <laughs> ตอนนี้น่ะ ทั้งกู้ทั้งปลูกนะคะ เร่งมากเลยนะ เออ ค่ะ เห็นหน้าลูกค้ากินบ่แซ่บ จ้า <laughs> ทีเราแล้วเล่นมันโลดว่าซั่น ค่ะ เออ ถ้าขายเอง มือคงเป็นระวิง <laughs> เพราะคอยปัดแมงวัน <laughs> หนูก็ว่างั้นแหละพี่สายทอง เออ นะ เพราะฉะนั้นตบยุง <laughs> นั่งตบยุง นั่งแคะขี้มูก <laughs> ค่ะ เอ้ย คิดจังได๋อยากค้าขาย เออ เบิ่งแน่ความนิยมนั่น เออ มีไหม ความนิยมมีไหม มีเหมือนคนอื่นที่เขาอยากค้าขายไหม <laughs> แม่นบ่ ค่ะ ขอบคุณค่ะพี่คิมมี่นะคะ ขอบคุณสำหรับสติกเกอร์นะ มีแฮง มีแฮง <laughs> ค่ะ ไปซื้อเตี๋ยวก็หลับตา ก็ไม่เห็นหน้ามันแล้ว <laughs> ว่าซั่น คุณอมร แม่นบ่ เออ เกลียดขี้หน้าขนาดนั้น บ่ต้องหลับตาใช่ไหม ค่ะ